คอนโดทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า ย่านราชเทวี ราคา หมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโด วิชซิกเนเจอร์แอทมิดทาวน์สยาม เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง สี่สิบห้า ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนลอยฟ้า พื้นที่ส่วนกลาง สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น bts ราชเทวี ห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง สยามสแควร์ สยามพารากอน เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีห้องแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัว มีเตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ ระเบียง พอเราเดินเข้ามาข้างในอีกนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี โต๊ะทานอาหาร โต๊ะทำงาน ในส่วนของโซนห้องนอนนะครับ ก็จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า หน้าต่างชมวิว และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ